แอฟทักษอรยกทัพ ครอบครัวสันตินธรกุล เชียร์นนกุลติดขอบเวที ล่าสุด หนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ได้มางาน เปิดตัวภาพยนตร์ ชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพ โดยฉายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ โดยวันนี้ถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า นอกจากภาพยนตร์จะน่าดูมากๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่ดูจะเป็นที่จับตามองมากๆก็คง จะเป็นหวานใจตัวจริงอย่างสาวแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ ที่ขนครอบครัวสันตินธรกุล ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ นุ่น และลูกน้ำ มาครบทีมเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังได้ถ่ายบูมเมอแรงสุดน่ารัก ซึ่งทำให้รู้เลยว่าครอบครัวนี้ดูอบอุ่นอย่างมาก และมีสาวแอฟทักษอรมาคอย support อยู่เคียงข้างเสมอ นอกจากนี้หนุ่มนนกุลเองก็ยังได้โพสต์คลิปวิดีโอของสาวแอฟทักษอรลง story ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งดูหวานน่ารักแบบสุดๆ ซึ่งทั้งคู่น่าจะคิดถึงกันมากๆ หลังจากที่ไปทำงานที่นิวยอร์กเป็นเวลานาน โดยทั้งคู่ได้ใส่ชุดธีมเดียวกัน โดยเป็นชุดสีดำ ซึ่งเพิ่มความขาวออร่าให้กับผิวแบบสุดๆ นี่เขาเรียกว่าคู่หลอดไฟนีออนก็ว่าได้เลยนะคะเนี่ย ทั้งหล่อทั้งสวยออร่าแบบสุดๆ นึกไม่ออกเลยที่วันที่ติดจรวดและทั้งคู่ได้เลื่อนสถานะเป็นอย่างอื่น จะต้องเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าอิจฉาที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ มีคู่ไหนที่หวานและ support กันเก่งเท่ากับคู่ของหนุ่มนนกุลและสาวแอฟทักษอรอีกไหมคะ ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันแบบนี้ตลอดไป และ support สุดน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า